เอานี่หนึ่งคันเนี่ยสีสวยจังเลย
สี
เดี๋ยวฉันซื้อสองคันเลยก็ได้ แต่ไวเลยนะเพราะจะคนใจร้อนมาก
ไวชนิดแบบพรุ่งนี้เลยนะคะ
เอาจดก่อนเดี๋ยวซื้ออีก จิ้มอีกคุณอย่ายุ่งกับชีวิตกูฐานะอย่างกู
ไม่ใช้ สวัสดีครับวันนี้จะมาช้อปปิ้งซื้อรถขำๆ
โอกาสจะซื้อให้หลานคันหนึ่งก็ซื้อว่าสักประมาณสามคันก็เดี๋ยวลูกก็มีอีกคันหนึ่งด้วย
แล้วลูกอ่ะ เออ
เอาไว้ใช้
ก่อนอื่นเราตั้งงบกันดีไหมคะว่าเราอยากได้รถประมาณราคาเท่าไหร่
ก็อย่าเกินสิบล้านสิบล้านสิบล้านเนาะรถตู้อะ
อืม
แต่ถ้าเกินสิบล้านแต่ถูกใจล่ะคะ
อย่าเกินสิบล้าน ก็ซื้อไปเลย ฐานะอย่างเรา
อ้า
ไปมุมรถอเนกประสงค์
นี่ค่ะอเนกประสงค์ของจริงค่ะ
ไม่เอาเลย
เหมือนของพี่อะดูหน้าบ้านค่ะ
ซื้อนี่ไปเล่นกันก่อนเนาะลูกดีไหมเออ ซื้อไปเล่นกันก่อนไปรู้แต่สีนั้นสวยๆนะพี่ชอบจังเลยเนี่ย
ใช่สิ
สีสวยจังเลย
ล้านหนึ่งแสน
ทำไมมันถูกนะวะ
เก้าหมื่นเก้าพัน ถูกเหรอ
เออซื้อเล่นเลย
อะไรนะ อันนี้หกแสน
อ้าวทำไมนี่ยิ่งถูกเข้าไปอีกอ่ะ
ก็มันเป็นรถ city car ปีมันเป็นรุ่นเล็กๆเอง option ก็อาจจะไม่ได้แบบ
เออรุ่นเล็ก
ก็เนี่ยให้เฮียกุลใส่ถือขับไงนี่เท่าไหร่พี่ชอบมาก
เวอร์วังอะไรมาก อุ๊ยมันดูแมนมากเลยนะปี
นี่แหละพี่ชอบ อันนี้ยี่ห้ออะไร ชอบมาก ดูเด็ดสีเสือชอบมากฉันชอบไง เอานี่หนึ่งคัน
ๆว้าย
เดี๋ยวมาเอา เอานี่เลยหนึ่งคัน เอานี่หนึ่งคัน
เธอรู้ราคาแล้วเหรอเนี่ย
ช่างหัวมันไปก่อนเอาน้องมาเลยแนะนำเลยไป นี่ฉันตั้งใจมาซื้อกับเธอนะเธอ
อ่ารถคันแรกที่อยากให้ดูอ่ะก็มีคันนี้นะคันที่บอกว่าที่บอกว่าจะซื้อให้ลูกน้องอ่ะ
เธอแถมนู่นแถมนี่แถมนั่นนะ เล็กไป อ๋ออ๋ออันนี้เหรอ
ใช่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 
ให้น้องให้น้อง
ใช่เดี๋ยวลองเชิญดูก่อนได้เลยครับ
อันนี้เท่าไหร่นะ
คันนี้อยู่ที่สองล้านห้าแสน
เอาจดก่อนเดี๋ยวซื้ออีก จิ้มอีก
รถได้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่จะไม่ไม่ได้คุยเขาหรอ
เดี๋ยวก็ลดให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เท่าไหร่
นี่เธอไปชอบเธอไปชอบอย่างนี้เหรอ
สามล้านเจ็ดแสนครับพี่
เพิ่มเงินอีกนิดนึง
เออสายใหญ่เพื่อเกียรติของมากขึ้น
แต่แต่มันซื้อให้น้องไง แล้วเราก็รู้มันขับคนเดียวอ่ะ
ต้องรอบคันด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปลองนั่งคันนั้นพี่ดูก่อนดูให้ครบก่อน เดี๋ยวไปซื้อไอ้คันนู้นอีกคันหนึ่งดีกว่าไอ้สีเขียวชอบมาก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ได้ซื้อผักนะคะ
ไว้ขับเปรี้ยวๆคุณอย่ายุ่งกับชีวิตกูฐานะอย่างกู
ใช้
แต่ผ่านมันดีอยู่แล้วล่ะ แต่มันก็ซ้ำๆ <laughs> ก็เหมือนเดิมอะเนาะทำไมมันแพงอ่ะ เดี๋ยวก่อนฉันถามเขาเพราะอะไรแพงกว่าเดิม
เหมือนเดิมเป๊ะ
อัพาร์ดอะที่ที่ตอนนี้ซื้อกันประมาณสามล้านเก้าพี่อยากรู้ว่าอันนี้แพงกว่าล้านหนึ่งเพราะอะไร
ต้องบอกว่าในส่วนของตัวรถใหญ่ขึ้นครับผมกว้างขึ้น
อ๋อใหญ่ขึ้นเหรอ
ใหญ่ขึ้นครับพี่แล้วก็สูง
แต่เข้าห้างอะไรได้ไหม
ต้องบอกว่าณตอนนี้ยังไม่เคยมีคนลองครับ
อ้าวอ้าวอ้าวเกิดเข้าห้างไม่ได้ตายเลยนะไม่ไม่งั้นพี่จะเอาคันเนี้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนตกแต่งใหม่ได้ด้วยไหมต้องการข้างในแบบว้าว
แต่
นี่คือรถชูชัย
ครับผม
ต้องแบบมีโต๊ะแชมเปญมีตอแหล มีทีวี
พับโต๊ะขึ้นมาได้มีทีวีเลื่อนอะไรอย่างงี้
มีอะไรอย่างเงี้ย ซื้อได้คุยกับเจ้านั้นอ่ะจบแล้ว แต่จะเพิ่งมาเห็นกูตายแล้วนี่ใหญ่กว่าฉันชอบ ก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันซื้อสองคันเลยก็ได้ คุณทำยังไงก็ได้ตอแหลอะเอางี้กันอะไรก็ได้ตอแหลเยอะที่สุดคุณทำให้ฉันเอาโอเค คุณรีบทำให้ฉันเลยนะฉันใจร้อน แล้วข้างในเธอทำแบบตอแหลที่สุดให้ฉันแค่นี้จบเลย แต่ไวเลยนะเพราะจะคนใจร้อนมาก
ไวชนิดแบบพรุ่งนี้เลยนะคะ
เออ
พรุ่งนี้เดี๋ยวรีบสรุป
นะนะนะ
Hi Hi Saw.
ไฮไฮโซบอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนในอวยถ้ารู้ว่าเสียด้วยเขาไม่เล่นหวยด้วยเหอะ เขาคนไฮโซ ไม่อวดไม่
นี่รถตู้อยู่นี่นะครับผมพามาดูรถ
เนี้ย
เล็กไป เอาแบบเลิศๆเลย ทีมงานเวลาออกรอบแบบเจ็ดคน ได้มันมันนอนนอนได้ด้วย
รถคันนี้ รถตู้เบนซ์นะไซส์ใหญ่สุดจะมีแค่คันนี้แหละครับ
แล้วใหญ่กว่านี้มีไหมที่ที่เข้าห้างได้
ใหญ่กว่านี้ก็เป็น Sprinter ครับ Sprinter เข้าห้างไม่ได้ครับผม
เอาแล้วเข้า ไม่เอาเอาที่เข้าเอางี้ฟังนะคอนเซ็ปต์เข้าห้างได้จอดได้อะไรได้แต่ใหญ่ที่สุด
ต้องจอดด้านนอกห้าง ครับ เป็นคันนี้แหละครับ ใหญ่ที่สุด เตอร์จะเข้าห้างไม่ได้เพดานมันจะสูงกว่านี้มากเลย
มันเข้าห้างไม่ได้
เฮ้ยแต่งไงอะ มีภาพไหม
แต่งยังไงมีรูปให้ดูเบื้องต้นครับ
เอามาเอาภาพมา
ภายในจะเป็นเบาะแบบนี้เลย
อืม
ใช่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นรอบคันให้ดู
หรือจะเอานี้ซื้อให้เฮียกุลไปเลย
เนี่ยคุณขับคนเดียว
อ้าว
ใช้กับใคร
เผื่อเราเผื่อเรามา swap ได้ไง
แล้วเราก็แต่ง
อ่าสรุปแล้วน้องเอาแบบนี้เปลี่ยนสีแล้วทำข้างในให้พี่ให้เป็น option ที่พี่ต้องการ
เข้าใจครับ ได้ครับได้
แค่นี้เองจบละ
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวเคาะราคามา
ได้ครับ
เนาะ
หายให้สอหายให้สอ
ได้ไหมน้องแต่งได้ไหม
ถ้าเป็นรถประเภทนั้นอะ มัน complete ค่าแล้วคุณพี่
ไม่ complete ฉันต้องให้ตอแหลกว่านั้น
โอ้ยจัดได้เลย
เออ
เออได้เลย
ฉันเห็นมาแล้วมันไม่ complete
แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าจัดได้
เออ
เออ ชอบสู้มือดี
สะใจสะใจสะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อ เธอชื่ออะไร
ชื่อบิวครับเอาอะไร
อะอะแป๊กคุย อันนี้เท่าไหร่
หกแสนบวกสองพันครับ
เออไม่แพง
เป็นตัวเริ่มเป็นตัวเริ่มต้นเอามาแต่งพิเศษ
เออไปดูไปดู อันนี้ก็สวย อันนี้ อันนี้เท่าไหร่
โอ้โห
ก็ไม่ถูกจังคืออย่างนี้ดีกว่าไหมเปรี้ยวสุดเลย ซื้อไปคลินิกแค่นี้เอง นี่เอาไปเลยได้ไหม
อันนี้รถโชว์ที่หมดนี้ครับ ไม่ต้องไปรับที่โชว์รูมครับหรือจะให้ผมดำเนินการไปส่งให้ครับ
ไม่คุณเอาไปส่ง
ยินดีครับ
อะจบเลยคันนี้แต่เอาใหม่ ๆ เลยนะ มีกี่คัน เอาแค่นี้แหละ save อีกแสนหนึ่งโยกเยอะกันนิดหน่อยเอง ไม่ได้ลำบากอะไร
คันนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่ที่หกแสนเก้าค่ะ
หกแสนเก้าเป็นไฟฟ้าใช่
โอ้ถูกมาก
ใช่ค่ะ
ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จะใช้ประกันไม่เคลม
ชัวร์ไหมพี่จะซื้อเดี๋ยวนี้เลย ซื้อเล่น ๆ ถูกดี
อันนั้น อันนั้นก็ใช่ BYD ไหมฮะ
ตัวนั้นจะเป็นตัวอย่างหวานจ๋า
เอางี้ น้องฟังคันไหนสวยสุดเลิศสุดหยิบมาเลยเอาแค่อย่างนี้เลยเท่าไหร่ฉันจะซื้อไปโชว์เล่นๆปองตรงขับมงขับน้อยแหละ
ก็เอาเอาคันนี้ดีกว่า
ก็จะชอบสีมัน
ข้างบนเอาออกได้ใช่ไหมข้างบนก็เอาออกได้
ไม่เอาออกฉันจะเอา
เอาเธอจะเอา
มันเก๋ตรงนี้แหละงางางา
แต่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉัน
โอ้
รู้สึกอันนี้น่าจะเป็นรุ่นทัช
ขับไปคลินิกอย่างเงี้ยก็นั่งได้แล้วแล้วนั่งเห็นไหมด้านด้านหลังก็นั่งได้
มั้ง
นี่เอาได้เลยนะ
อ๋อม่วง
เนี่ยร้านนี้สะใจมากเลย
เออใช่ชอบ
เอาไปเลย เอาเลยพรุ่งนี้ไปส่งเอาตกลงก็สรุปรู้เรื่องไหม
เอาเอาเลยเหรอปี
ใจเย็นใจเย็นสิ
เท่าไหร่ล่ะ ตอนเช็คตอนนี้เลย
เช็คเลยได้ไหมฮะ
อ่า
เข้าห้องน้ำกันไหม
จะเมื่อยขา
มันลดได้เธอ
เลิศ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนะ
หายให้สอหาย
จริงๆ อยากได้ใหญ่กว่านี้ แต่ปรากฏว่ามันมีปัญหาเรื่องจอดรถขึ้นห้าง ปวดหัวมากอยากได้รุ่น Sprint แล้วแบบ option พิเศษเลย แต่กลายเป็นว่าจอดขึ้นห้างไม่ได้ แล้วจะถ่ายทำไงอ่ะ เดี๋ยวโดนฝนโดนแดด แล้วลูกๆต้องเดินไกล ก็เลยต้องกลายเป็นรุ่นนี้แต่พอรุ่นนี้ฉันดูแล้วมันไม่ใช่ตัวฉันอ่ะ มันต้องดีกว่านี้เลิศกว่านี้ unique piece only one in the world นี่คือชูชัย ราคาแพงกว่าซื้อรถนะคะ ค่าแต่งอ่ะ แต่ก็ช่างหัวมันทำให้ดีที่สุด
แล้วคันเมื่อกี้ที่ซื้อให้เฮียกุลนะคะ
แล้วก็ซื้อให้น้อง
ยังไม่ได้ลองนั่งเลยนะคะ นิดหนึ่งไหมคะ
ขี้เกียจอาจจะไปซื้อคันอื่นต่อ ไปซื้อคันอื่นต่อ ไปจิ้มคันอื่นต่อ
ซื้อรถไม่ลองเลยอ่ะ
หายให้สอหายให้สอบอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนในอวยให้รู้ว่าเสียด้วยเขา
ไม่ดวงไม่ถูกกัน
อันนี้ รหัสเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นหนึ่งเก้าห้าศูนย์
ซีนะครับหรือพูดง่ายๆคือ2,000ซีซีนะครับผมใช่แล้วก็
เอาละเซ็น
ด้านนี้นะครับ ผู้จองครับ
น้องนิสัยดีมาก
โซ
ทำไมอ่ะ
ลงจากรถแล้วเข็นต่อได้เลยนะคะ
ตีเลย
ละไฮโซกว่าใคร
สีใหม่นี่ชอบมาก เอานี่หนึ่งคัน
หาย
เดี๋ยวมาเอา
ไฮโซ
ชอบใครนะสองคันละหนึ่ง
ค่ะ
ไฮโซ
คันถ้าทีละเดี๋ยวพี่จะจิ้มคันโน้นพี่อยากได้คันโน้น
ของใช้ทุกอย่างแม้กระทั่งชามข้าวนะ ใบละตั้งหมื่นเก้าช้อนกินข้าวอีกหมื่นหก